เย้ ปิดเทอมสักทีเราจะได้กลับบ้านกันสักทีเนาะ
ใช่ใช่รอตั้งนานอยากจะกลับบ้านจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
จริงปะปะเรากลับบ้านกันเถอะ
แกแม่เรามาแล้วอ่ะ งั้นเราแยกย้ายกันตรงนี้นะ
ได้เลยงั้นเราเจอกันใหม่เปิดเทอมนะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะแม่
เฮ้ย นั่นมันใครวะ เฮ้ย ลำยอง แกมาได้ยังไงอะลูก
เดินมามันจะแม่ หนูก็นั่งรถมาสิ
หวัดดีครับพี่ลำไย เฮ้ย พี่ลำตัด เฮ้ย พี่ลำยอง เฮ้ย ถูกแล้ว
ดีวันเฉลิม แกดูโตขึ้นเยอะนะเนี่ย
ไม่ใช่แค่โตอย่างเดียวนะ แต่หล่อด้วย
จ้าพ่อรูปหล่อ
พอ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 ลำยองมันกลับมาเหนื่อยๆให้มันไปพักก่อน ลำยองลูก ขึ้นห้องไปพักผ่อนก่อนนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นๆแม่จะให้ไอ้วันเฉลิมเนี่ยไปเรียกมากินข้าว
งั้นหนูขอตัวขึ้นห้องก่อนนะจ๊ะแม่
พี่ลำยองไม่ให้มาตามไปกินข้าว
วันเฉลิมลำยอง รีบมากินข้าวเร็วลูก มีแต่ของอร่อยที่พวกแกชอบทั้งนั้นเลย
พ่อยังไม่กลับบ้านอีกเหรอจ๊ะ
วันนี้พ่อแกโทรมาบอกแม่ว่าวันนี้เลิกงานดึกให้กินข้าวกันก่อนเลย ไงล่ะลำยอง อาการดีขึ้นบ้างหรือยังลูก
ก็ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วจ้า
หมอบอกว่าแกเป็นอะไรล่ะ
ยังไม่รู้เลยจ้า หมอบอกว่าประมาณเย็นๆถึงจะรู้ผล
ดีนะที่มาหาหมอทันเวลา เดี๋ยววันนี้แม่จะอยู่โรงพยาบาลเฝ้าแกเอง
ฉันต้องทำให้แม่ลำบากไปด้วยเลย
จะไปลำบากอะไรล่ะ แกเป็นลูกฉันนะ ฉันก็ต้องมาดูแลแกอยู่แล้ว
ขอบคุณจ้ะแม่
เป็นไงบ้างวะแก ได้กลับไปซ้อมกันมาบ้างหรือเปล่า
อมดิดูดิแขนเรายังแดงอยู่เลยเนี่ย
เออมึงไปซ้อมกับเพื่อนเถอะ ปะ
เออเอองั้นเราไปกันเถอะ
You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
เฮ้ยเป็นไรปะเนี่ย ไหวปะ ไม่สบายปะเนี่ยมึง
ไหวไหวไม่เป็นไร เราไปซ้อมกันเถอะ
ซ้อมครั้งนี้สนุกดีเนาะพวกแกเห็นปะเมื่อกี้พี่บอสแบบเดินมาดูฉันได้แหละ ฉันว่านะเขาต้องชอบฉันแน่ๆเลยอะ
เลิกมโนค่ะสาวเขามาดูคนเนาะ เออไปมึงไปเร็วกูหิวข้าวแล้วไป เออ
เออเอองั้นเราไปกันเถอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ที่คนไข้มาพบหมอ คนไข้เป็นอะไรมาคะและรู้สึกอย่างไรบ้าง ค่ะ
ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายครับ มีอาการไอแห้ง เบื่ออาหาร แล้วก็รู้สึกอ่อนเพลียด้วยครับ
เดี๋ยวคนไข้ตามคุณพยาบาลไปตรวจร่างกายก่อนนะคะ พบผื่นแดงตามร่างกายของคนไข้นะคะ คนไข้ไปทำอะไรมาคะ เป็นมานานหรือยัง หรือว่าก่อนหน้านี้คนไข้ได้ไปไหนมาไหมคะ
เออ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทานข้าวกับครอบครัวแล้วก็ ไปเล่นวอลเลย์กับเพื่อนนะครับ พอกลับบ้านมาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ก็เลยมาหาหมอครับ
เดี๋ยวคนไข้พักในโรงพยาบาลเพื่อดูอาการก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหมอขอเจาะเลือดเพื่อส่งเลือดไปตรวจ แล้วเดี๋ยวหมอจะมาแจ้งผลให้ทราบนะคะ ตอนนี้ผู้ป่วยของเราเพิ่มมากขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ เรานำคนไข้ไปสุ่มทดลองหาเชื้อกันดีไหมพี่ จะได้รู้สาเหตุของเชื้อโรคที่ติดต่อกัน
ได้สิ เดี๋ยวต้องเช็คดูนะ พี่อยากได้เจ็ดคนเนี้ย เพราะว่ามีอาการไข้สูงมากเลย นอกเหนือจากคนอื่นๆที่เป็นอ่ะอืมต้องเช็คดู
เขามีคำสั่งให้เราลงไปตรวจพื้นที่อ่ะเดี๋ยวเราว่าแยกกันไปดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
โอเค งั้นเธอไปตรวจที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจที่ชุมชน
โอเคงั้นเดี๋ยวแยกกันไปเลยก็ได้
สวัสดีค่ะคุณครูดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะวันนี้จะขออนุญาตคุณครูนิดนึงค่ะสอบถามเกี่ยวกับอาการของเด็กนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจ้าหน้าที่ ยินดีเลยค่ะ
เอ่มแล้วปกติเนี่ยเด็กๆจะใช้สถานที่ใช้ร่วมกันบ่อยไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะ แล้วแต่วันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กโตนะคะ
ตอนทานอาหารกลางวันนี่แบบว่าทานร่วมกันไหมคะหรือว่ายังไง
ทานพร้อมกันที่โรงอาหารเลยค่ะ
แล้วเออบรรยากาศภายในโรงอาหารเนี่ยแบบว่าระบายอากาศได้ดีไหมคะหรือว่าแบบร้อนอบอ้าวอึดอัดอะไรประมาณนี้
อืม ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าโรงอาหารเนี่ยจะอยู่ใต้ถุนอาคารมีพัดลมระบายอากาศด้วยค่ะ
เอ่มแล้วทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมอะไรไหมคะที่เกี่ยวกับว่าให้เด็กเนี่ยมาทำร่วมกันหรือว่าใช้ของร่วมกัน
มีจัดกีฬาสีค่ะ ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะมาซ้อมกัน
ถ้าอย่างนั้นนะคะโรคก็น่าจะกระจายตรงนี้นะคะคุณครูพอจะทราบไหมคะว่าเด็กๆเนี่ยใช้ของอะไรร่วมกันบ้าง
เอ่อ ก็จะมีพวกอุปกรณ์การกีฬาค่ะ แล้วก็พวกแก้วน้ำอะไรแบบนี้
อ่าเดี๋ยวเราจะขอทำการตรวจ Throat Swab นะคะเพราะว่าเพื่อที่จะค้นหาผู้ป่วยหากมีผู้ป่วยเพิ่มจะได้นำส่งโรงพยาบาลขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆเอ่อพี่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนาะวันนี้เนี่ยพี่จะมาขอสอบถามอาการเด็กๆนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับพี่
แล้วนี่น้องๆอยู่ปไหนกันบ้างคะเนี่ย
ผมอยู่ป หก แล้วครับพี่
อ๋อโอเคค่ะคือที่พี่จะถามเนี่ยก็คืออยากจะถามว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยพวกหนูได้แบบทำกิจกรรมอะไรร่วมกันไหมเอ่ย
มีซ้อมกีฬาสีกันนะครับ
แล้วตอนซ้อมได้เอ่อใช้อะไรร่วมกันไหมคะเช่นแบบว่าอุปกรณ์อะไรร่วมกัน
ใช่ครับ พวกแบบว่าอุปกรณ์การกีฬาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแก้วน้ำด้วยครับ
หลังจากซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยพวกหนูไปไหนกันบ้างไหมคะหรือว่าตรงกลับบ้านเลย
มีกลับไปเรียนต่อกันที่ห้องครับ
อ๋อหนูพอจะบอกบรรยากาศห้องเรียนได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เป็นห้องแอร์ครับ เย็นเย็นสบายมากเลย แต่ว่าหลังจากนั้นเพื่อนก็ค่อยๆป่วยกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แล้วอาการป่วยมันเป็นยังไงคะหนูพอจะทราบไหม
รู้ครับ รู้ครับ มันก็จะแบบว่าเหมือนเป็นไข้อะครับ แต่ว่ามีเจ็บคอไอแล้วก็มีน้ำมูกด้วย
โอเคค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลเนาะขอให้เพื่อนๆหายไวๆนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณน้า พอดีว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ เรามีเรื่องจะสอบถามคุณน้านิดหน่อยค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณน้าได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวของคุณลำยองหรือเปล่าคะ สวัสดีแรงนะคะ เอ่อ แค่คุยเฉยๆใช่ไหมคะ ไม่ได้มีกิจกรรมอย่างอื่นอย่างเช่นทานคงทานข้าวอย่างนี้ด้วยกันใช่ไหมคะ อืม ไม่มีนะคะ แต่ทางนั้นเหมือนจะไม่สบาย มีไอบ้าง จามบ้าง เล็กน้อย แล้วคุยกันระยะประมาณไหนคะ เอ่อ แล้วคุณน้ามีอาการยังไงบ้างคะ ก็ไม่ไกลนี่ ก็มีไข้ มีไอ มีน้ำมูกอิดๆ แต่มันแค่เหนือแค่ตัว โอเคค่ะ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจคนอื่นเพิ่มเติมนะคะ ถ้าพบเชื้อเราจะได้ส่งตัวเข้ารักษาทันค่ะ ส่วนคุณน้านะคะ เราจะส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงพอดีว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ เรามีเรื่องจะสอบถามคุณลุงนิดหน่อยค่ะ ได้ครับ ช่วงสองสามวันที่ผ่านมา คุณลุงได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับบ้านของคุณลำยองไหมคะ ผมไม่ได้ไปนะครับ แต่ลูกและภรรยาน่าจะไป เออ แล้วลูกและภรรยาของคุณลุงไปไหนคะ ลูกไปโรงเรียน ส่วนภรรยาอยู่ อยู่ในบ้านครับ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำการสวอปนะคะ เพื่อตรวจหาเชื้อ หากพบเชื้อเราจะได้รักษาได้ทันค่ะ ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็คือ เอช วัน เอ็น วัน นั่นเองนะคะสำหรับการป้องกันเนี่ยเรานะคะจะสามารถป้องกันได้หลายทางมากนะคะ ก็คือ หนึ่ง เราต้องเอ่อกินร้อนช้อนกลางล้างมือเนาะอันนี้เป็นแบบธรรมดาเลยก็คือเราต้องใช้ช้อนกลางทุกครั้งและสองนะคะหลีกเลี่ยงการ คลุกคลีหรือว่าสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ และสามล้างมือให้บ่อยๆตัวนี้สำคัญมากนะคะแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะอย่างที่เรารู้กันแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะเพราะว่าในเมื่อร่างกายเราแข็งแรงแล้วเนี่ย เอ่อเชื้อโรคก็จะทำลายเราได้ยากค่ะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับโรคนี้ก็คือเรานะคะต้องไม่ใช้แก้วน้ำช้อนหรือว่าผ้าเช็ดมือเช็ดหน้าอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะเพราะว่าจะทำให้สารคัดหลั่งของผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะ